แม่งไม่มาให้ขายทีวะ
เอ้าไอ้เปรตมึงทุบหาแม่มึงอะ
กูอยากให้เกมนี้มันเป็นแบบ Valorant วันระบบสุ่มอะสุ่มแบบแต่ละวันอะเหมือน Valorant เลยอะ
อ๋อ
แบบสุ่มของใครของมันเลยอะเพราะอันนี้มันสุ่มทั้งเซิร์ฟไง
เออ
ทั้งแบบทั่วหมดทั้งหมดอะ ทั่วโลกอะ
ขี้เกียจทำอ่ะ
ทั่วโลกมันใช้ของ
ขี้เกียจทำ <laughs> ขี้เกียจทำสุ่มหลายคน
มันไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยเว้ยมันก็แค่เขียนโค้ดให้สุ่มแค่นั้นแหละ
อ๋อ นี่ถ้ามีคนแฮกแบบ <laughs> วันนี้ให้ขายอย่างงี้
มันแฮ็กไม่ได้หรอกเว้ย
ถ้าแฮกอย่างนั้นมึงแฮกเอาฟรีมาเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
เกมออนไลน์เกมที่ใช้ออนเน็ตออนไลน์ตลอดเวลามันออนไลน์กับเซิร์ฟเวอร์ตลอดมันโกงยากไอ้เหี้ย
แล้วไอ้พวกไอ้นั่นอ่ะไอ้พวกใส่หน้ากากอะชื่ออะไรนะ
อันนั้นเขาไม่ได้โกงเกมเนี่ยเขาจะมาโกงเกมทำเหี้ยอะไร
<laughs> แล้วถ้าสมมติพวกโกเกมแบบตั้งเป็นหน่วยงานก็โกเกม
ไอ้เหี้ยพวกจีนอ่ะพวกโกงเกมไอ้เหี้ยมันเอาสมองไปทำเหี้ยไม่รู้จะใส่ขยะชิบหาย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยแล้วต่อ
ประเทศขยะแล้วยังเสือกทำตัวขยะอีกไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ย เหี้ยดีเหี้ย
เออไอ้เหี้ยจีนอ่ะกูมึงบอกกูเหยียดได้เลยเว้ยกูไม่ชอบแบบสุดๆไปเลยเว้ย
เฮ้ยเหี้ยไม่ชอบไกลจริงเลยวะ
จีนอ่ะกูไม่ชอบสุดๆเลยเว้ยไอ้เหี้ย แต่ก็ไม่ชอบแค่บางคนนะเว้ยบางคนกูก็นิสัยดีอะ
เอาวะ หยางไงหยางอ่ะ
บางคนก็นิสัยดีอะแต่ส่วนมากจะมีน้อยไอ้เหี้ย
เออ หยางไงหยางอ่ะ
ส่วนใหญ่สถุนนั่นอะไรคนจีนไอ้เหี้ย ในเกมนะในเกมกูหมายถึงในเกมไม่ใช่ในชีวิตจริง
แล้วถ้าในชีวิตจริงอ่ะ
ก็สถุนพอกัน
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันจะต่อนักเรียกกระแสดราม่า ที่ไหนมีต่อให้นำมีดราม่า
คนจีนต้องรับไม่อะ เขาอาจจะมีเชื้อสายจีนด้วยก็ได้นะเว้ยบอสแบบ
กูอะมีสัตว์
เหรอวะไอ้ชาวบอสมึงออกไปจากเซิร์ฟกูเดี๋ยวนี้เลย
เออ
ไอ้เหี้ยจีนไอ้เหี้ยจีน
ที่จีที่อะไรสัตว์ไอ้ตั้งแต่รุ่นไหนก็ไม่รู้เฮียจีนกูเนี่ย
เอาเลย ไอ้เช่าหนีมาเอาเลย เดี๋ยวแล้วเมื่อไหร่กูจะได้ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยไอ้เบ็ดนะ
ไอ้เหี้ยมึงก็มีเชื้อสายจีนไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์
ไม่รู้กูไม่รู้ว่าแต่กูเรียกปู่ว่ากงนะเว้ย
ก็เออนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ยเขาจะเรียกกงไม่เห็นผิดเลยไอ้เหี้ยจีนมันจดลิขสิทธิ์เหรอแล้วจีนมันก็ไม่ได้เรียกว่ากงด้วยมั้ง
เกี่ยว เกี่ยวไอ้ เรียกกงไอ้เหี้ย
เหรอเรากงอย่างเงี้ยนะ
เออมึงอะจีน มึงอะจีนมึงไม่รู้เหรอไอ้สัตว์ขนาดกู
ไม่จีนหรอกไอ้เหี้ย
ขนาดกูไม่ได้บ้าเดียวกันกับมึงกูยังรู้เลยมึงจีนนะ
ไม่ใช่เว้ย
ไม่เหลือไอ้สัตว์
แค่หน้าไม่คล้ายจีนก็พอแล้วเว้ย
มึงดูกูดิสัตว์จีนยังล่าอีสานอะไรเหี้ย
หนังโง่อยู่
โอ้โหเหี้ยเลย มึงอยู่ไหนเนี่ยต่อ
จีนหน้าโง่
มาอีกอะ
บุ๊ก ตีน มึงเจอยังเนี่ยไอแมชชีนเครื่องเหี้ยอะไรวะไอแมชชีน กำลังไปกำลังไป ไอสีเลย ด่วนด่วนแบบด่วนสูสีเลย
เอาปืนเป็นเฮียนะ
มันดีดดิ้นเหรอมันดีด
โอ้ยมันปาระเบิดไฟ มันเก็บเพื่อนมันเก็บเพื่อน
มันดึง เอาละมันเอาไปไหนมันเอาไปไหนมาที่มาที่มา
เก็บเพื่อนอยู่แล้ว mark อยู่ mark หน้า mark อยู่น่ะเขียวอ่ะ มันอยู่แถวนั้นอ่ะไปเอามาก่อน ไปยัง
นะใช่แล้วแตกไปแล้ว
มาเอากูเลย
กูโดดลงรถมายิงแบบเดอะแมทริกเลย
ปา ระเบิดไฟใส่หน้ากูเลยไอ้เฮียมั่งระเบิดแตกคาหน้ากูเลย
แล้วมึงจะไปกลางถนนทำไม
ตีระเบิดไฟอ่ะเอา
อ้าว
แล้วมึงไม่ต้องอุ้มไอ้เหี้ยจะตาย
เอา ไอ้นี่ยังไงวะ
อ๋อโยนกดคลิกโยน
ไม่ใช่ เหรอ
ไอ้เหี้ย เหี้ยเกือบตายแต่
เอ้า
เอ้า จะขยับเลย
มึงอย่าขยับดิบอส
กูขยับได้สัตว์ถ้ากูไม่เดินอ่ะกูหันได้ไอ้เหี้ย
มึงอย่าขยับไปควาย
โอ้ยน็อต
อย่ามาตลดตอแหล ไม่เชื่อมันเป็นยัง
มึงอะ มึงอะไรไอ้เหี้ย
A few moments later.
ออกมาละ
ไอ้บอสไอ้เหี้ยกูไปปาโดนบอส
ไอ้เหี้ยมัน โอ้ยต่อไอ้เหี้ยบอดโอ้ย ไอ้เหี้ยบอดมันกระหน่ำกูแม่งเดียวเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไปปาระเบิดโดนบอสอย่างเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วบอดมันแม็กเดียวใส่กูเนี่ย
เยี่ยวเยี่ยว
อ๋อมีคน
ไหนโอ้มึงก็อย่าไปสนใจดิมันอยู่ไกลก็ปล่อยแม่งไปเถอะ
ไกลเหี้ยอะไรมันอยู่ตรงเราเนี่ย
ปล่อยแม่งไปเถอะมึงวิ่งหนีออกมาดิ มึงก็อย่าไปสนใจมันดิ นั่นแล้วมึงก็ไปยิงใส่มันละ เฮ้ยกล้วยน็อก ดึงคอเสื้อมันดึงคอเสื้อมันแล้วทำไมกูโดดข้ามรั้วไปเลย
เพื่อนมึงอยู่ไหน เพื่อนมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงระเบิดมันมาแล้ว เพื่อนวะ โง่
โหตึมเลย
เอื่อยมาเรื่องเรื่อง
เอาปะ
เอางานกูขอเจอคำไม่นี่ก่อน
มึงจะร้องทำไมไอ้เหี้ย
ลองเดา
ไอ้เหี้ยแล้วไก่ร้องพอดีกันเลย ขึ้นมาขึ้นมาเอาวง
เฮ้ยบอสมึงน่ามีคนมึงน่ามีคน เอา
ขึ้นมา เอา
มันเข้าไปข้างในมั้ง แล้วกูโดนอะไรเนี่ยมึงชนกูเหรอ ไม่ใช่ทำไมกูเด้งวะ
ก็กูชนมึง คนหรือบอทไอ้เหี้ย
คนกูเห็นมันวิ่งเข้ามา ระวังตัวไว้พี่จ๋านี่ไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
อุ้ยนัดเดียวน็อกเลยบอลนัดเดียวตายเลย
แม่มึงไอ้ต่อกูจะตกใจสัสะดุ้งเลย
ตกใจแล้ว
ก็มึงยิงอะไม่ต้องไม่เสียงเลย
กูไม่ได้ยิงมันยิง
อยู่ยิง ไอ้เหี้ยมึงดังโป้งเฮ้ยโอ้จริงไอ้เหี้ย
<laughs> ดังไอ้นี่เลยโป่งลางอ่ะ
โคย ไอ้สัตว์เลยสะดุ้งเลย
เฮียกูเนี่ยมันตัวดูดคนเหมือนกันนะเว้ยไปที่ไหนก็เจอแต่คน ใช่ป่าวะกูได้ยินเสียงมัน ไม่รู้ใช่คนหรือเปล่า นี่ไงไอ้เหี้ย ไอ้บอสเจ็บมาก
เอ้ยไอ้เหี้ยโดน
โอ้ ไอ้ เรารีบชุบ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 รีบทำเหี้ยอะไรก็ทำอ่ะเดี๋ยวเพื่อนมันมา
มัน บังมันบัง
เพื่อนมันอยู่ไหน ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนทัน
ได้ชุบแล้ว
มาเพิ่มอีกตีหนึ่งวะ
ใจเย็นใจเย็นวะ
เออกูรู้กูรู้ เอาไปซ้ำกันนะ
เออซ้ำอยู่แล้ว ไม่ให้มี ไอ้ดอก
มึงบล็อกกันไว้มั่งก็ได้นะเหี้ยมึงชอบเล่นที่โล่งๆอ่ะเดี๋ยวโดนยิงเอาแล้วมึงไม่เอามาเติมให้กูด้วย
โทษลืม มาละ ตะวัน หาแม่งลงอีก
แป๊บนึงเมื่อกี้มันปาอะไรมาไม่รู้
สัตว์ เอาไฟ ตายหาไปแล้ว
มีอีกมันเพิ่งขับรถมาไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันเอาของมาแจก
ไม่หมดเหรอวะ
ต่อมีสุน106กว่านัดอะ
กูว่ามันไม่ได้เอากระสุนมาแจกหรอกเว้ยมันก็อยู่เฉยๆของมันนะเรามาหามันเองเว้ย
ก็ถูกของมึงอะ
มา
แต่มันผิดเองเว้ย ผิดเองที่มาเจอเรา
ใช่
มีเรื่องอยู่เนี่ย
แล้วคนมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่เอ้ยมีคนขับเรือมาบอส อุ้ยโดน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 
รอกูยิงอยู่
25 25มันไม่มีเลือดมันไม่มีเลือดมันไม่มีเลือด
เออ
กูยิงอยู่กูยิงอยู่ไม่ต้องห่วง จะตายจะตายจะตาย
เออกูยิงอยู่ เจมบอล
น้องน้องน้อง
เอาตัวมา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอสทำไม missile มันหนุนนะมึงเห็นปะ
แตก
ตายแล้ววะ
ไปละ ไอ้เหี้ยเจมบอลเนี่ยสัส ตื่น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 
ช็อตเมื่อกี้คือเหี้ยมากเว้ยที่ขับเรือไล่ฟัดกัน
รู้จุดก็จริงว่าแต่ทำอะไรไม่ได้รอมันมา
ใช่ใช่ใช่
ไงมันก็ต้องมา อ่ะมันจำมาละต่อ
โดดมาละ โดดมาหากู ขึ้นอยู่
มา
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผิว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 
เข้าไปใกล้นะ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันเอาเวนอมดึงกู โอ้โหไอ้เหี้ยกูบิวแล้วแต่มันบิวมันเสร็จไม่ทันอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ปืนมันก็ช้าตัวดี
แม่งยิงทะลุแม่งยิงทะลุไอ้นี่มาเลยยิงทะลุอะไรวะบันไดอ่ะ
เออ
เว้ยเริ่มก่อน